หลายคนตื่นรู้แล้วเข้าใจสิ่งที่โค้ชพูดอยู่ใช่ไหมคะ ใครตื่นรู้แล้วก็ คอมเมนต์ให้เพื่อนๆฟังบ้างว่ามันจริงไม่จริงมันใช่ไม่ใช่ สำหรับคนที่คิดว่าเฮ้ยโค้ชกำลังพูดเรื่องอะไรเหลวไหลแบบโจ๊กหรือเปล่าหรือว่าแบบ เฮ้ยโมเออบางคนชอบคอมเมนต์แบบนี้ ไม่ต้องมาคอมเมนต์อะไรติดลบเลยนะคะ เพราะว่า เพราะว่ามันไม่มีประโยชน์ที่คุณจะแบบถ้าคุณไม่เห็นด้วยคุณก็ปิดไป คุณก็ไม่ต้องฟังคุณก็ออกไปเลยนะคะ คุณไม่ต้องมาเสียเวลานั่งเขียนคอมเมนต์ ให้มันรำคาญใจนะคะ เพราะว่าคุณรู้แล้วนะคะเขาก็เข้าใจสิ่งที่โค้ชพูดสำหรับคนที่ยังแบบ เพิ่งเข้ามาเส้นทางการตื่นรู้นะคะ โค้ชขอให้พวกคุณ ศึกษาต่อ มีอะไรให้ศึกษากันอีกเยอะ ไม่ว่าจะเรื่องการเปิด ดี เอ็น เอ ของคุณ เมื่อไหร่ที่คุณเปิดคุณจะมีความสามารถ ไม่ว่าจะเรื่อง remote viewing ในการโทรจิต แล้วคุณจะมีความสามารถในการจดจำข้อมูลได้มากขึ้น แล้วบางทีนะคะ ข้อมูลเนี่ยมันดาวน์โหลดมาให้เราเป็นแบบ เฮ้ย ฉันคิดว่าฉันอยากรู้เรื่องนี้ ปุ๊บ เฮ้ย เฮ้ย มันก็มา มาทางใดทางหนึ่งอะ แล้วฉันอยากได้แบบทำอย่างนี้ใช่ป่ะ คุณ คุณก็จะเข้าใจในเรื่องของกฎแรงดึงดูดมากขึ้น เรื่องของ the law of attraction มากขึ้น คุณก็จะสามารถ manifest ได้มากขึ้น คำว่า manifest ก็คือทำในสิ่งที่อยากได้ให้เป็นจริง คุณไม่อยากได้เหรอคะ ใช่ไหม ใครๆก็อยากแบบจะ manifest ให้สิ่งที่เราฉันอยากจะได้ให้มันเป็นจริงขึ้นมา เวลาที่คุณตื่นรู้แล้วนะคะ นั่นแหละค่ะ มันก็จะเป็นจริงให้คุณได้ เร็วขึ้นมากขึ้น เพราะคุณมองทะลุ ทะลุโลกสามมิติที่ปกคลุมไว้ด้วยเมทริกซ์อยู่ คราวนี้นะคะ คุณก็จะเริ่ม ascend ไปมิติที่ห้า คุณก็จะเริ่มเข้าใจแล้ว แล้วคุณก็จะมองเห็นกับความสุขที่แท้จริงนี่แหละค่ะ คนที่เขามีความสุขอย่างที่แท้จริงนะคะ เขาจะเต็มไปด้วยความรัก เขาจะสัมผัสความรักได้ แล้วเขาก็จะสามารถ forgive คือยกโทษให้คนรอบข้างได้อะ ถ้าคุณยังทำไม่ได้นั่นคือคุณยังอยู่มิติที่สามอยู่นะ ถ้าคุณอยากแบบมีความสุขที่แท้จริง ทำยังไงฉันจะแบบยกโทษให้คนที่ฉันโกรธมาทั้งชีวิตได้ หรือแบบโมโหคนนี้ชิบเป่งเลยอะไรแบบอย่างนั้นอ่ะ ฉันแบบเกลียดมันมากเลยอ่ะ เมื่อไหร่ที่คุณเข้ามาในทางเส้นทางการตื่นรู้ คุณก็จะสามารถแบบค่อยๆปลดไอ้สิ่งเหล่านี้นะคะ อารมณ์ติดลบพวกนี้ จนกระทั่งเหลืออย่างเดียวก็คือความรัก คุณทำได้ค่ะ หลายๆคนทำได้สัมผัสตรงนี้ เราก็จะเริ่มมาแชร์ประสบการณ์กัน นี่แหละค่ะ คลิปนี้นะคะ ก็อยากแค่บอกพวกเราว่า แล้วทำไมฉันจะต้องตื่นรู้ด้วยล่ะ เพราะว่าคุณจะได้พบกับความสุขที่แท้จริง แล้วคุณก็จะรักเป็น แล้วแบบเวลาที่คุณสัมผัสกับความรักได้นะคะ มันเป็นความสุขที่ มันบอกไม่ถูกเลยค่ะ นะคะ